อาจารย์เสรีครับ มีคนพูดกันมากว่าคดียึดทรัพย์ของคุณทักษิณใกล้เวลาเข้ามา
อ่า
ฝ่ายคุณทักษิณและหลายคนก็จะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเขารวยมาแล้วเขาไม่ใช่เพิ่งรวย
อืม
เพราะฉะนั้นจะมายึดทรัพย์เขาได้อย่างไร อาจารย์คิดอย่างไรในประเด็นนี้
อ่ะแบ่งสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคุณทักษิณรวยมาแล้ว
จริงไหม
อันนี้ไม่ต้องเถียงแน่นอน
ยอมรับว่ารวยมาแล้ว
เขารวยล้นฟ้าคุณทักษิณรวยมาแล้วครึ่งนั้นเนี่ย พี่รับได้
อืม
แต่รวยแล้วจะไม่โกงเนี่ยอันนี้พี่ว่ามันไม่เกี่ยวนะ มันไม่มีตรรกะตรงนั้นเลย
อืม
ใช่ไหม มันเหมือนกับว่า เขาอ้วนแล้วเลยไม่กินเนี่ย
อืม
นะหรือเขาผอมเลยต้องกินมาก
อืม
หรือว่าเขาจนเลยต้องโกงแล้วเขารวยเลยไม่ต้องโกงนี่อันนี้ไม่ใช่ตรรกะเลย
อืม
เอาเป็นว่าถ้าใครหยิบปมนี้ขึ้นมาพูดนะพี่ทุบปมแตกแน่นอน
เราลองไปดูกันดีไหมครับว่า
อ่า
คุณทักษิณเนี่ยไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ยที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
รวยแล้วเนี่ยเขาโกงหรือเปล่า
อ่าลองดูจะตรงกับที่พี่คิดไหมเพราะพี่ก็คิดไปเยอะเหมือนกัน
อ้าว ครับ
อ่า
เป้าหมายที่แท้จริง ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้หลบหนีอาญาแผ่นดิน คือต้องการหลุดพ้นจากคดีทั้งปวง และไม่ถูกยึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท พันตำรวจโททักษิณมักอ้างว่า ตนเองร่ำรวยตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับไม่เคยอธิบายได้เลยว่าเหตุใด เมื่อเข้ามาเป็นนายกแล้ว กลับใช้อำนาจรัฐก่อให้เกิดความเสียหายต่อแผ่นดิน เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของตนเองและพวกพ้องอย่างมโหฬาร เขา ทำได้อย่างไร พันตำรวจโททักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยที่ตนเองและคู่สมรสยังคงถือไว้ซึ่งหุ้นในบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น เพียงแต่เล่นไม่ซื่อ ใช้ชื่อผู้อื่นเป็นคนถือหุ้นแทน ทั้งตัวแทนเชิดกองทุนลับ และบริษัทที่ตั้งอยู่บนเกาะฟอกเงิน โดยที่เจ้าของผู้มีอำนาจและผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ยังคงเป็นพันตำรวจโททักษิณและคู่สมรส ทั้งๆที่เป็นบริษัทได้รับสัมปทานจากรัฐ และถือหุ้นในบริษัทโทรคมนาคมที่เป็นคู่สัญญากับรัฐ เป็นการกระทำที่เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งมีกฎหมายห้ามไว้ตั้งแต่ก่อนที่พันตำรวจโททักษิณจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำ แต่แล้วอาศัยความไว้วางใจของประชาชนเข้ามามีอำนาจรัฐ กลับเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว เหิมเกริมอาศัยอำนาจรัฐเพื่อเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจส่วนตัวโดยมิชอบ หลายครั้งหลายกรณีเช่น การแก้ไขสัญญาสัมปทานเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อลดอัตราส่วนแบ่งรายได้โทรศัพท์มือถือแบบใช้บัตรจ่ายเงินล่วงหน้าหรือบัตรเติมเงินให้แก่บริษัท เอ ไอ เอส มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท การแก้ไขสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อให้บริษัท เอ ไอ เอส เข้าไปใช้เครือข่ายร่วมหรือโรมมิ่ง ทำให้บริษัท เอ ไอ เอส ได้รับผลประโยชน์โดยตรงไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท การใช้อำนาจแปลงค่าสัมปทานโทรคมนาคมเป็นภาษีสรรพสามิต ซึ่งนอกจากจะเอื้อประโยชน์แก่บริษัท เอ ไอ เอส แล้ว ยังเป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกีดกันผู้ประกอบการโทรคมนาคมรายใหม่ และทำให้หน่วยงานของรัฐคู่สัญญาได้รับความเสียหาย การให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank อนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนให้รัฐบาลเผด็จการทหารพม่า สี่พัน ล้านบาท เพื่อให้บริษัทชินแซทเทลไลท์ได้รับงานจ้างในการพัฒนาระบบโทรคมนาคมจากพม่า เกิดความเสียหายแก่แผ่นดิน จนรัฐต้องตั้งงบประมาณแผ่นดินของประชาชนทั้งชาติมาชดเชย นอกจากนี้ยังมีการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจแก่กิจการดาวเทียมของบริษัทชินอีกมากมายหลายกรณี มูลค่าผลประโยชน์หลายหมื่นล้านบาทเป็นต้น ผลประโยชน์จากการใช้อำนาจรัฐทั้งหมด ล้วนตกอยู่ในเครือชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งพันตำรวจโททักษิณและคู่สมรสยังคงถือหุ้นเป็นผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงอยู่ทั้งสิ้น และแล้วเมื่ออาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของชินคอร์ปอเรชั่นอย่างมโหฬาร ทำให้มูลค่าหุ้นของตนเองเพิ่มสูงขึ้นมหาศาล พันตำรวจโททักษิณและคู่สมรส ซึ่งถือหุ้นชินจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านหุ้น หรือกว่าร้อยละสี่สิบแปดขณะนั้น ไม่สามารถขายหุ้นให้บุคคลต่างด้าวทั้งหมด เนื่องจากมีจำนวนเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าตามที่กฎหมายกำหนด แต่พันตำรวจโททักษิณก็ยังได้อาศัยอำนาจรัฐแก้กฎหมาย ให้บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นสามารถมีผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลต่างด้าวได้ถึงไม่เกินร้อยละห้าสิบ เปิดช่องทางให้ตนเองสามารถขายหุ้นดังกล่าวได้ ทำการรวบรวมหุ้นที่พันตำรวจโททักษิณและคู่สมรสเป็นเจ้าของอยู่ แต่ใช้ชื่อผู้อื่นขายให้กับกลุ่มเทมาเสกของประเทศสิงคโปร์ มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยกลวิธีหลีกเลี่ยงไม่จ่ายภาษี นี่คือเงื่อนงำแห่งผลประโยชน์ส่วนตัว ที่พันตำรวจโททักษิณปกปิด และหลบเลี่ยง ที่จะชี้แจงต่อสาธารณชนมาโดยตลอด คงใช้แต่วิธีการปราศัยปลุกระดมบิดเบือนประเด็นสาระสำคัญเช่น อ้างลอยๆว่าตนเองถูกรังแกหรือถูกกลั่นแกล้ง
ได้รับข้อกล่าวหายัดเยียดข้างเดียว ใครอยู่ข้างผมผิดทุกคน ใครอยู่อีกข้างหนึ่งถูกหมดทำอะไรก็ถูก อีกข้างหนึ่งผิดหมด
โดยที่ไม่เคยนำข้อเท็จจริงมาหักล้างชี้แจงหรือพิสูจน์ในข้อทุจริตของตนเองเลย ความจริงเหล่านี้พบในการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือคตส.ซึ่งรวบรวมหลักฐานข้อเท็จจริงแน่นหนาหลังจากเปิดโอกาสให้ฝ่ายพันตำรวจโททักษิณได้โต้แย้งพิสูจน์ข้อกล่าวหาแล้วแต่ดิ้นไม่หลุด หลักฐานทุกชิ้นที่คตส.ใช้ดำเนินการ ล้วนแต่เป็นเอกสารจริงหลักฐานจริงมีที่มายืนยันรับรองชัดเจน โดยที่ฝ่ายพันตำรวจโททักษิณไม่เคยหักล้างด้วยข้อเท็จจริงได้เลย ในที่สุด จึงนำไปสู่การดำเนินคดีต่อศาลยุติธรรมเพื่อยึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบ ให้ตกเป็นของแผ่นดินมูลค่า เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทฐานร่ำรวยผิดปกติ ใช้อำนาจการเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทำลายระบบกฎหมายและใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง ทำให้ตนมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น และได้ทรัพย์สินมาโดยมิชอบ รวยแล้วยังโกง มีอำนาจแล้วทุจริต ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน วันนี้สังคมไทยยังคงต้องการให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับเข้ามาพิสูจน์ความสุจริตของตนเองในชั้นศาลยุติธรรม โดยไม่ทำตัวอยู่เหนือกฎหมายบ้านเมืองอีกต่อไป
อาจารย์เสรีครับ
ครับ
สารคดีที่ชมเนี่ยช่วยคลายปมได้บ้างไหม
คลายได้หลายปม
อืม
อย่างน้อยที่สุดที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ว่า รวยแล้วไม่โกงเนี่ยดูเหมือนปมนี้คลายไปแล้ว
อืม
ว่ามันไม่ใช่นะครับ อันที่สองก็คลายปมให้รู้ว่าความร่ำรวยที่เกิดขึ้นนะฮะเราไม่พูดถึงก่อนการเป็นนายกหลังเป็นนายกเนี่ยทำให้เราเห็นว่ามันมีลู่ทางของการร่ำรวยขึ้นมาที่ไม่เป็นไปตามทำนองคลองธรรมหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผูกขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดสัมปทานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอื้อประโยชน์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก่ายกองพี่คิดว่าประเด็นที่มันมันชัดเจนมากๆนั่นก็คือว่าการใช้อำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยเอื้อทำให้ธุรกิจของตัวเองเจริญเติบโตขึ้นอย่างมิสมควรที่มันจะโตได้ขนาดนั้น
อืม ผมอยากจะเสริมอาจารย์เสรีโดยยกตัวอย่าง
อ่าเอาเลย
ก็คือกรณีที่บริษัท เอ ไอ เอส ใครๆก็รู้ว่าคุณทักษิณเป็นเจ้าของบริษัท เอ ไอ เอส มาโดยตลอด
อ่า
และก็ร่ำรวยจากบริษัทเนี้ย
อ่า
ตอนที่ไปร่วมการงานกับทสทหรือองค์การโทรศัพท์
อ่า
เขาสัญญาว่าเขาจะจ่ายค่าตอบแทนส่วนแบ่งรายได้นะ
คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดต้นทุนอะเอาทั้งหมดที่ได้มาอ่า
เออ รายได้ทั้งหมด
อืม
ห้าปีแรกเขาให้น้อยให้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ห้าปีถัดมาจะให้เพิ่มขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยี่สิบ
อ่า
เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาที่เหมาะสมนะเอาเป็นว่ารายได้เพิ่มขึ้นก็จะแบ่งให้มากขึ้นอ่ะ
ครับ แม้เขาจะเอาเปรียบเพราะรายได้ปีแรกๆเขาให้รัฐบาลน้อย
อ่า อ่า
ตอนหลังๆรัฐบาลก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานตอนหลังๆอ่าแล้วก็จะขึ้นไปตามนี้แต่พอคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีปี
อ่านั่นไงก็คือหวังว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆไง อ่า
สี่สี่
อืม
ปรากฏว่าเขาไปแก้สัญญาเมื่อวันที่
อืม
สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เขาเป็นนายกเมื่อวันที่เท่าไหร่
เขาเป็นนายกต้นต้นปี สี่สี่
ประมาณกุมภา
ประมาณกุมภาพอพฤษภา
อ่า ก็แปลว่าเข้ามาได้เพียงแค่สามเดือน
ก็มาแก้สัญญา
เอาละ
บอกว่าไอ้โทรศัพท์มือถือประเภทพีเพทเนี่ย
อ่าฮะ
ให้จ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟิกไปเลย
อืม
ต่อตลอดสัญญาที่เหลือ
ซึ่งดูเหมือนตอนนั้นเนี่ยมีการตั้งอกตั้งใจตั้งคนสนิทสนมที่ไว้ใจได้ไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้นะ
อ่าแล้วก็แสดงว่าส่วนต่างตรงนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายก็เป็นกำไรไป
อ่า ไม่ต้องจ่ายเมื่อกลายเป็นกำไรถ้าหากว่า มีหุ้นอยู่หุ้นมันก็ต้องขึ้นนะ
ครับคราวนี้ถ้าพี่ดูอันข้างล่างนี้จะเห็นชัดเลย
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันแปลว่าจริงๆเป็นส่วนที่รัฐบาลควรจะได้ใช่ไหมนั่นเป็นประโยชน์ของแผ่นดินใช่ไหมเนี่ย
ก็คือสีแดงนี้รัฐควรจะได้
อ่าน่ะเป็นประโยชน์ของแผ่นดินที่ควรจะได้
เพราะเดิมเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับรัฐบาลทั้งหมดทั้งเหลืองทั้งแดง
อ่าแต่ไม่แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่จ่าย
สุดท้ายจ่ายแค่เหลืองตรงนี้ก็เลยเป็นกำไรของบริษัท
อ่า
เอ ไอ เอสหรือเครือชิน
อันนั้นน่ะถ้าเกิดพูดอย่างภาษากฎหมายต้องเรียกว่าทรัพย์ที่ได้มาโดยมิชอบหรือทรัพย์ที่ไม่พึงจะได้
เออหรือเป็นรายได้ที่ไม่ควรจะได้
อ่าเป็นรายได้ที่ไม่ควรจะได้
เป็นสิ่งที่ต้องจ่ายให้กับรัฐ
อ่าฮะ
ถ้าอย่างนี้หุ้นขึ้นไหม
แน่นอน ถ้าพี่เป็นคนซื้อเนี่ยพี่ก็จะรีบซื้อเลยล่ะหุ้นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าเราไม่คิดว่าเขาเอาเงินมาจากไหนนะเขาเราคิดแต่ว่าเอาละเขามีกำไรเพิ่มขึ้นเขามีรายได้เพิ่มขึ้นเราก็จะซื้อละ
ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมติดใจมากก็คือประเด็นที่ไปเก็บภาษีสรรพสามิตกับกิจการโทรคมนาคมทั้งหมด
อ่า อ่าฮะ อ่า
เพราะว่าคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีคุมสสในสภาก็ออกกฎหมายแล้วก็ออกมาว่าให้มีการเก็บภาษีสรรพสามิตกับโทรคมนาคมทั้งหลาย
อ่า อ่า
เสร็จแล้วไปยอมว่าถ้าบริษัท เอ ไอ เอส ไปจ่ายภาษีสรรพสามิต
อ่า
ให้เอาไปหักส่วนแบ่งรายได้ที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
แทนที่จะต้องจ่ายเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกบอกจ่ายภาษีแล้วไม่ต้องไปจ่ายส่วนนี้เอาไปหักส่วนนี้
อันนั้นก็แปลว่าส่วนที่รัฐควรจะได้ก็ยิ่งหายไปอีก
ใช่แล้ว
อ่า
เพราะเหมือนกับการเก็บภาษีสรรพสามิตเข้ากระเป๋าเอกชนเพราะถือว่าเอาไปหักในส่วนที่จะให้รัฐได้
อ่า อ่าฮะ เพราะจริงๆภาษีของภาษีต้องเป็นของรัฐ
ถูก
แต่ตอนนี้พอเขาเอาไปหักส่วนที่จะต้องส่งให้รัฐสมมติเขาต้องส่งแปดสิบบาท
อืม
แต่เขาเสียภาษีไปยี่สิบบาท
อืม
เขาก็เลยบอกทั้งนั้นเขาจ่ายหกสิบพอนะเพราะยี่สิบนี่เป็นภาษีไปแล้ว
อ่า อ่า
อ่านี่ก็ยิ่งทำให้รัฐบาลหายไปอีก
แล้วรู้ไหมว่ามันยิ่งกว่านั้นก็คือว่าคนอื่นเนี่ยเขาต้องจ่ายภาษีสรรพสามิต
อ่า
ไอ้รายใหม่ที่จะเข้ามาแข่งขันก็ต้องจ่ายภาษีสรรพสามิต
อ่า
ตกลง เอ ไอ เอส ก็เลยสบายไปเพราะตัวเองนั้นแทบจะไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเอาไปรวมกันได้เอาไปหักกันได้
เอาไปหักแล้ว อืม
ตกลงเป็นการกีดกันคนอื่น
นี่กีดกันและเอารัดเอาเปรียบในการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
ครับอีกกรณีหนึ่งที่ผมติดใจมากก็คือกรณีที่ให้ Exim Bank ธนาคารเพื่อการนำเข้าและส่งออกซึ่งเป็นของรัฐ
ปล่อยกู้ไปสี่พัน
เอาเงินกู้ไป สี่พัน
สี่พัน ล้าน
ไปให้กับรัฐบาลทหารพม่ากู้แต่ว่าเงินกู้อันนั้นเนี่ยเป็นความต้องการของลูกของขินยุ่นที่เป็นผู้นำทหารพม่าต้องการจะซื้ออุปกรณ์โทรคมนาคมจากบริษัทชินแซทเทลไลท์
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็เราก็รู้กันอยู่ว่าบริษัท
ตอนนั้นบริษัทชินก็คือเป็นของลูกชายนายก
ก็คือของพานทองแท้ ตกลงปัญหามันมีอยู่ว่า กลายเป็นว่ารัฐบาลไทยให้ ธนาคารของไทยปล่อยเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์
อ่า
ต้นทุนจริงๆเนี่ยมัน ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละพี่ว่าเป็นประเด็นที่คนไทยทั้งหลายต้องรู้
อืม
ว่ามีการตั้งงบประมาณแผ่นดินเพื่อจะเอาไปชดเชยส่วนต่างของดอกเบี้ยตรงนั้น
ใช่แล้ว แล้วก็ดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยในที่สุดแล้ว เงินทั้งหมดนี้ก็ไปบริษัทชินไม่ต้องส่งไปยังพม่าด้วยแล้วบริษัทชินก็เท่ากับว่าได้ขายของเงินสด
อ่า อ่า เขาได้ขายของเงินสดเขาได้กำไรแต่พวกเราเนี่ยต้องเอาภาษีส่วนหนึ่งไปช่วยชดเชยดอกเบี้ยให้เขา
ครับ ถ้าข่าวนี้ออกมาถามว่าหุ้นชินจะขึ้นไหม
ก็ขึ้นอีกเหมือนกัน
หุ้นชินก็ขึ้นอีกเหมือนกัน
ขึ้นอีกเหมือนกัน
นี่คือตัวอย่าง
คือทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันนำพาให้ให้หุ้นขึ้นทั้งนั้นแหละ
แล้วพอหุ้นขึ้น
อ่า
อาจารย์เสรีเขาเมื่อเขาคุมสภาอยู่
อ่า
เขาก็ไปแก้ กฎหมายที่จะขายให้ต่างชาติ เคยบอกว่าไม่ให้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ให้เป็นว่าไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็ของเขามีสี่สิบแปด
อืม
ถ้ายังอยู่ยี่สิบห้าก็จะขายหมดได้ยังไงเขาต้องการจะเทขายหมดเมื่อเขามีอยู่สี่สิบแปดเขาเลยทำกฎหมายเป็นสี่สิบเก้า
ใช่ เขามีสี่สิบแปด ก็คือเขามีอยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น
ถ้าขายให้ต่างชาติ
อ่า
เทมาเซก
อ่า
ต่างชาติถือหุ้นได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า
เขาก็ขายไม่ได้หมด
ตกลงเขาก็เลยแก้กฎหมาย
เป็นสี่สิบเก้า
เป็น สี่สิบเก้า
แล้วเขาทำด้วยความกล้าหาญชาญชัยมาก
ทำไมถึงจะไม่กล้าล่ะก็ในเมื่อ
เพราะว่า <laughs> ไม่ที่พี่ว่ากล้าหาญก็คือพอแก้ปั๊บเขาก็ขายปั๊บเนี่ยพี่ถือว่ากล้ามากนะ
อ่าอ่าแก้วันนี้ขายวันพรุ่งนี้เลย
อ่าถ้าเป็นคนบางคนที่เขาเกรงใจประชาชน เขาคงจะต้องแก้แล้วก็ทิ้งไว้ให้เนิ่นนานสักนิด
ดูไม่น่าเกลียด
อ่าแต่นี่เขาเรียกว่าเขาไม่เกรงใจ
อืมแล้วพอขายแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีอีก
อ่ะแน่นอนเพราะเขารวบรวมทุกอย่างไปขายในตลาด
คราวนี้ตอนที่เขารวบรวมเนี่ยเขาก็ซิกแซก
อ่า
เพราะว่าเขามีหุ้นที่ไปแอบอยู่ที่บริษัทแอมโปลิช
อ่า
แทนที่จะแอมโปลิชขายให้กับเทมาเซกโดยตรงในตลาด
อ่า
เพราะถ้าเป็นนิติบุคคลขายนิติบุคคลมันจะต้องเสียภาษี
เสียภาษีอ่า
เขาก็เลี่ยงโดยเอาแอมโปลิชนั้นไปขายให้พินทองทาและพานทองแท้
อ่าให้ลูกเขาแหละ
เออแล้วพินทองทาพานทองแท้ก็ไปรวมไปขายให้กับเทมาเซก
อืม
ตกลงก็เลยหลีกภาษีไปหมด
กลายเป็นบุคคลขายภายในตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้เขาก็อ้างเรื่องกฎหมายว่าเขาไม่ต้องเสียภาษี
ใช่นะครับ
อ่าแต่เราต้องดูว่าอีตอนเอ็มเพอร์ขายให้ลูกเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืมตรงนั้นแหละ
เราต้องดูการขายตรงนั้น
แล้วตรงนั้นก็ไม่เสียภาษีอีกเหมือนกันแม้จะขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดทำให้พินทองทาและพานทองแท้มีกำไรเกินปกติขึ้นมา
อ่า อ่า อ่า
กำไรนั้นก็เป็นรายได้ปกติถ้ากำไรนั้นเป็นรายได้เราก็ต้องเสียภาษี
อ่า
แต่แล้วก็หลบเลี่ยงไม่เสียภาษีตรงนี้อีก
เอางี้แล้วกันพี่ยกตัวอย่าง
ครับ
ถ้าพี่เป็นที่ปรึกษาบริษัทบริษัทหนึ่ง และบริษัทนั้นเนี่ยเอาหุ้นเข้าตลาด
อืม
แล้วพี่จะได้หุ้นในราคาหน้าหุ้นที่เรียกราคาพา
อืม
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าหุ้นนั้นเนี่ยคนที่เขาวิเคราะห์หุ้นเขาเอาเข้าตลาดสมมติเขาเอาเข้าหกบาท แต่พี่นั้นราคาบาทเดียว
อืม
แปลว่าพี่เนี่ยกำไรทันทีห้าบาท
ถูกต้อง
ไอ้ห้าบาทตรงนั้นน่ะเจิมศักดิ์รู้ไหมพี่เสียภาษีนะ
อืม
มันเป็นรายได้
อืม
มันแค่แค่ว่าก็คุณซื้อบาทเดียวแต่ถ้าคุณขายวันนี้เนี่ยคุณได้หกบาทคุณกำไรทันทีห้าบาท
เออ
งั้นห้าบาทคือรายได้คุณเอามาเสียภาษีเดี๋ยวนี้
อืม
พี่เสียทันทีนะ
และสรรพากรก็เคยเก็บจากคนอื่นตลอดแบบนี้
เนี่ยก็พี่เสียอย่างเงี้ยตลอดทุกครั้ง
แต่พอมาถึงกรณีนี้
อ่า
ก็กลายเป็นว่าตีความว่าไม่ต้องเสียภาษี
ไม่ได้
และในที่สุดก็มีประเด็นนี้มีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาลกันเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
จะมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะถามพี่ว่า ถ้าคุณทักษิณได้ประโยชน์จากรัฐไปจำนวนหนึ่ง
อ่า อ่า
ถามว่ารัฐเนี่ยมีคนบอกว่ารัฐเนี่ยเสียประโยชน์มากกว่าสิ่งที่คุณทักษิณได้ไป
อ่า
คุณทักษิณไปสร้างกำไรให้กับบริษัทชิน
อ่า
แล้วเอาไปขายตกลงคุณทักษิณก็ได้กำไรตรงนั้นมาเข้ากระเป๋า
อ่า อ่า อ่า
แต่รัฐเนี่ยสูญเสียไปมากกว่าสิ่งที่คุณทักษิณได้
อ่า
เพราะรัฐเสียโอกาสในการเดินในทิศทางที่ถูกต้องเพราะถูกบิดเบือน ถูกไหมครับ
อ่า
รัฐอาจจะสูญเสียมากกว่าหลายเท่าก็ได้เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่พวกเราเนี่ยเสียใจมากๆนะครับอืม
อ่า อ่า พี่ว่าเรื่องนี้เป็นปมที่เราทุกคนต้องเก็บไปคิดนะ
ครับ
นะฮะเพราะพี่ว่าคนพูดกันเนี่ยมันมีหลายกลุ่มหลายกลุ่มหลายพวกหลายพวกก็บอกอันไหนพิสูจน์ได้เป็นของเขาก็ไม่ควรจะยึดนะและอันไหนที่เขาได้เกินไปก็เอามานะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
อาจจะพูดว่าของเขากับของเกินเนี่ยไม่ได้ต้องพูดว่าเขาทำให้ประเทศชาติเสียหายเท่าไหร่ แล้วคนที่พูดแบบหลังเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าคิดส่วนเสียหายเนี่ยมันเกินกว่าที่อายัดไว้ เจ็ดหมื่นหกพัน อีกด้วยซ้ำไปนะ
อ่า
อ่าใช่ไหมมันก็เลยเป็นปมสองปมแต่ปมสองปมเนี้ยพี่ว่าเราสองคนไม่ควรจะคลาย
อืม
เอาเป็นวันที่ยี่สิบหกเราคงจะเห็นการคลายตรงนี้
ให้ศาลท่านคลาย
ให้ศาลท่านคลายว่าท่านจะคลายแบบว่าอันไหนพิสูจน์ได้ก็คืนไปอันไหนพิสูจน์ไม่ได้ก็เอามาแต่ว่าอีกอีกอันนึงท่านอาจจะคลายบอกว่าเฮ้ยมันไม่พูดว่ามาหรือไปมันพูดตรงที่ว่าประเทศชาติเสียหายไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราคอยดูกันตรงนั้น
อ่า ผมขอทบทวนของอาจารย์แก้วสรรนิดหนึ่งได้ไหม
อ่าอ่า
ผมว่าอาจารย์แก้วสรรเนี่ยเข้าท่านะ
อ่าเขาพูดถึงทฤษฎีวัว
อ่าเขาบอกว่าถ้าอบตแห่งหนึ่ง
อ่า
นายกอบตเนี่ยส่งเสริมให้คนเนี่ยเลี้ยงวัว
อ่า
ชาวบ้านก็เลี้ยงวัวกันคนละตัวสองตัวแค่นั้นเอง
อ่า
แต่ตัวแกเองเนี่ยเลี้ยงวัวเยอะเลย
อ่า
โอ้โหจำนวนมาก
อ่า
แล้วก็เอาเงินของอบตที่เป็นเงินภาษีส่วนกลางไปปลูกหญ้าให้วัวกิน
อ่า อ่า
ตกลงไอ้วัวของแกเนี่ยก็ได้เปรียบเพราะเลี้ยงเยอะ
อ่า
แล้วก็กินซะอ้วนพีเลย
โดยที่หญ้าเนี่ยไม่ใช่เงินแก
เออหญ้าเนี่ยเป็นเงินของอบต
อ่า
ตกลงถ้าความผิดอันนี้จะยึดวัวทั้งตัวหรือจะยึดวัวส่วนที่มันโตขึ้นจากตัวเล็กๆ
เราจะรู้เหรอว่าตรงไหนที่มันโตจากหญ้านั้นหญ้านั้นมันไปอยู่ที่หูหญ้านั้นไปอยู่ที่ขาหญ้านั้นมันไปอยู่ที่หาง
เออ เออ ตกลงต้องยึดทั้งตัวหรือเปล่า นี่ก็เป็นโจทย์
อ่าก็นี่คือที่อาจารย์เจิมอาจารย์แก้วสรรท่านพูดนะฮะแต่พี่เนี่ยได้ยินคนพูดอีกทฤษฎีหนึ่งก็น่าจะอ่า
แก้วสรร เดี๋ยวโทษยิ่งมันซับซ้อนซับซ้อนกว่านั้น
อ่า
บังเอิญไอ้ตัวนายกอบตเนี่ยมันดันยกวัวให้ลูกอีก
อ่า
เสร็จแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวแล้ววัวนี่มันเป็นของลูกไม่ใช่กูวัวของเขา
อ่า อ่า
บอกว่าเขาทำเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไปเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองไม่ได้เพราะมันยกวัวให้ลูก
อ่า
ตกลงจะต้องพิสูจน์ไหมว่าวัวนั้นมันเป็นของใครแน่ๆเพราะนมวัวที่รีดเนี่ยเอาไปให้พ่อตลอดเลย
อ่า
มันก็เหมือนกับ
รู้สึกเขาจะส่งนมวัวที่ได้ให้แม่เขาตลอดเหมือนกันนะ
เออมันเหมือนเหมือนกันเลย
อ่า แล้วแม่กับพ่อก็เป็นคนคนเดียวกันอยู่เพราะตอนนั้นยังไม่ได้หย่ากัน
เอออย่างนี้เป็นต้นนะครับอืม
อ่า อ่า แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องดูอีกด้วยว่าคนที่สั่งว่าวันนี้เอาวัวมากินหญ้านะวันนี้เอาวัวไปอาบน้ำนะตกลงลูกเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองในการพาวัวไปกินหญ้าแล้วไป ไปอาบน้ำหรือพ่อยังบอกว่าลูกเอาวัวไปกินหญ้าหน่อย
และผลประโยชน์ของวัวแอบเข้าบัญชีพ่อหรือเปล่า
อ่าอันนี้มันก็ต้องดูกัน
อ่า ครับ
แต่มีทฤษฎีหนึ่งที่มีคนเขาพูดให้พี่ฟัง เขาบอกว่า ถ้าสมมติว่าคนทำอะไรด้วยด้วยสิ่งสมมติว่าเราใช้สิ่งนี้ นะ ไป ขโมยของแล้วเอาของใส่ในนี้
เออ
แล้วเขาก็เลยยึดของที่เขาไปขโมยมีคนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันก็แปลว่าไม่ได้ลงโทษอะไรเลย
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่อาจารย์ครับแล้วอีกปมหนึ่งล่ะ ถ้าสมมุติว่าศาลตัดสินในครั้งนี้
อ่า
ยึดทรัพย์
อืม
หรือตัดสินไม่ยึดทรัพย์เลยยกประโยชน์ให้จำเลยไปหมด
โอ้นี่เจิมศักดิ์เรื่องนี้
เรื่องนี้เนี่ยขอถามว่าการชุมนุมของเสื้อแดงเนี่ยมันจะหยุดป่วนไหม
อ่า พี่ขอมองโลกในแง่ร้ายได้ไหมอย่ามาว่าพี่เลยนะ
อืม
สมมุติว่าศาลตัดสินไม่ยึด
อ่า
เขาต้องอ้างความถูกต้องตัวเขาแน่เห็นไหมผมไม่ผิด
อืม อืม
ศาลได้ตัดสินแล้วผมไม่ผิด
ถูกกลั่นแกล้งมา
อ่าเพราะฉะนั้นทุกคดีต้องยกให้ผม
อืม
แล้วถ้ายังไม่ยกให้ผมผมต้องสู้จนกว่าผมจะได้กลับมาเจิมศักดิ์เขาไม่ได้ต้องการอำนาจเขาไม่ต้องการเงินอย่างเดียวเขาต้องการอำนาจด้วย เพราะฉะนั้นพี่จะบอกพี่มองโลกในแง่ร้ายนะ พี่มองในแง่ว่า วันที่ยี่สิบหกเนี่ยตัดสินยึดหรือไม่ยึด เรื่องของความปั่นป่วนในบ้านเมืองยังคงมีเหมือนเดิม
อืม
เพราะถ้าเกิดเขาถูกยึดเขาก็ป่วนเพื่อจะเอาคืน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
โดยอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งกระบวนการยุติธรรมไม่ อะไรก็ว่าไปนะ
ครับ
แต่ถ้าศาลบอกเฮ้ยเขาไม่ผิด
อืม
ไม่มีการซุกหุ้นใดๆ เพราะฉะนั้นคืนให้เขาไป
อืม
เขาจะบอกเลยว่าแล้วที่ผมเสียประโยชน์มาตั้งแต่ปีสี่เก้าจนถึงปัจจุบัน
อ่า
จะชดเชยให้ผมยังไง
อ่า
แล้วที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลอยู่ทุกวันนี้จะคืนอำนาจให้ผมหรือยัง
อืม
จะให้ผมกลับมาตรงนี้ไหมแล้วคดีผมที่ค้างๆอยู่ในศาลเนี่ย
อืม
จะถอนทั้งหมดแล้วยัง
อืม
เห็นแล้วยังว่าคดีใหญ่สุดเนี่ยผมยังหลุดรอดมาได้แล้วจะเอาคดีอื่นผมได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมไม่ควรจะสูญเสียอำนาจตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนกันยาสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม อืม อืมตกลงไม่หยุดอยู่ดี และ
แน่นอน
และถ้าเกิดไม่ไม่ยึดนี่ยิ่งมีเงินเอามาปั่นป่วนได้มากขึ้นอีกใช่ไหมครับ
<laughs> ถ้าไม่ยึดเขาก็ยังมีท่อน้ำเลี้ยงไงที่เราใช้คำว่าท่อน้ำเลี้ยงถูกไหม
อืมครับ
ก็จะมีตั้งต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนชอบถามกันว่าบ้านเมืองจะจบลงยังไง พี่ว่า ทางเขาคงสู้จนกว่าเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
ซึ่งณเวลานี้สิ่งที่เขาต้องการเห็นชัดเจนสองอย่างนะเจิมศักดิ์
อืมครับ
หนึ่งได้ทรัพย์คืน สอง ได้อำนาจคืนเพื่อเอาอำนาจนั้นมาลบความผิดให้หมดพี่ว่านี่เขาต้องการสองอย่างนี้
อาจารย์เสรีกลัวไหมว่าถ้าเกิดมีความปั่นป่วนขึ้นมา ผมได้มีโอกาสถามอาจารย์ชัยนันท์สมุทวณิช
อืม
แล้วอาจารย์ชัยนันท์เนี่ยมีความเป็นห่วงอยู่อันหนึ่งก็คือว่า
อืม
ถ้าเขาเอากองกำลังต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย ก็คือพูดง่ายๆก็คือกองกำลังของเขมร
อืม
เอาเข้ามาในประเทศไทย กองกำลังของเขมรนี้เนี่ยจะใช้ความรุนแรงแบบที่ไม่ต้องดูดำดูดีเพราะว่าไม่ใช่บ้านเมืองของเขา
แล้วก็ไม่ใช่ประชาชนที่เป็นเพื่อนเพื่อนร่วมชาติเขาด้วย
เพราะฉะนั้นจะเสียหายอย่างไรเขาก็ไม่แคร์
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ชัยนันท์เป็นห่วง
พี่ก็กลัว
และในอดีตที่ผ่านมาฮุนเซนเคยเอากองกำลังกำลังของเวียดนามเข้าไปในกัมพูชา
อ่า
เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจมาแล้วและเที่ยวนี้ถ้าเกิดเหตุอย่างนั้นเราไม่กลัว
คือพี่มองอย่างนี้ว่าว่าทำไมเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ชัยนันท์ห่วงอย่างถูกต้องหนึ่งโดยนิสัยของอดีตนายกบ้านเรา
อืม อืม
นะคะ อันที่สองโดยนิสัยของฮุนเซนที่เขากำลังคบกัน
อืม
อันที่สามโดยประวัติศาสตร์
อืม
ของทั้งสองคน
ครับ
เราไม่อยากจะกล่าวหาอะไรให้มันชัดเจนไปกว่านี้
อืม
เอาว่าโดยประวัติศาสตร์เนี่ยเรื่องของการใช้กองกำลังไปรุกรานในบ้านเมืองที่ไม่ใช่ของตนเนี่ยทั้งสองคนมีประวัติ
ฮุนเซนเคยเอาเวียดนามเข้าไปในกัมพูชา
อ่า
ทักษิณเคยเอากองกำลังเข้าไปที่จะไปทำรัฐประหารในกัมพูชา
ได้ไงถึงบอกว่าโดย
มันพอกันทั้งคู่
โดยประวัติศาสตร์และโดยนิสัย น่าเป็นห่วง
เออแต่ว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งการวิเคราะห์ของคุณบัญญัติบรรทัดฐานบอกว่า เมื่อปลายปีที่แล้วประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวา ทีแรกเขาบอกว่าจะเกิดสงครามครั้งสุดท้ายมันจะปั่นป่วนกันมากมาย
อืม
แต่แล้วเนี่ยพลเอกชวลิตยงใจยุทธกับพันตำรวจโททักษิณไปคบฮุนเซน ตกลงประชาชนจับได้ยอมรับไม่ได้
อ่า
เพราะประชาชนยังส่วนใหญ่แล้วยังรักชาติรักแผ่นดิน
คือณเวลานี้เนี่ยคำว่าแดงแผ่วเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะตรงนี้เพราะคนไทยก็รักชาติรักแผ่นดิน
อืม
ถ้าระหว่างคนไทยเราจะสู้กันเองเพื่อที่จะแชะแย่งชิงอำนาจเนี่ย คนก็เข้าใจเพราะเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจ
ครับ ครับ
แต่เมื่อเอาต่างชาติต่างภาษาเข้ามา และต่างชาติต่างภาษาเนี่ยเขาย่อมไม่คิดจะห่วงใยบ้านเมืองเราใครจะเป็นใครจะตายเขาก็ไม่รู้
อืม
เศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นยังไงก็ไม่รู้บรรยากาศท่องเที่ยวจะเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้เขาไม่สนใจอยู่แล้วถูกไหมฮะเขาก็ทำตามสิ่งที่เขาอยากจะทำตามผลประโยชน์ที่เขาจะได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยมาก
ครับ